โอเคครับทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนตอนนี้ผมช่อง GGCH นะครับทุกคนก็วันนี้ก็จะมาสุ่มแพ็คอ่าฟิวเจอร์กันนะทุกคนมีแมนยูแมนซีแล้วก็มาดริดแล้วก็แอตเลติโกมาดริดนะครับทุกคน เออน่าสนใจผมอยากได้วารานว่ะกับเบนเซม่านะทุกคน โอเคเรามาสุ่มก่อนเลยละกัน ขอคุ้มๆนะขอขอแบบอะไรก็ได้ทุกคนขอแค่ไม่ซ้ำไม่เอากูตัวแล้วก็ลามอสไม่เอาอันนี้มีแล้วนะครับ เฮ้ยโทนี่โค้ดก็น่าจะโอเคป่ะอยากได้วารานว่ะเบนเซม่าด้วย สุ่มเลยละกันมา มาดิ เปิดมันเลยครับผมสเปนฮะ มาขอดีๆนะ เฮ้ยโอ้ฮาซาป่ะวะใครวะ โอ้ไม่ใช่ละ กองกลางวะโอ้ตัวท้ายปะเนี่ย หืม ตัวท้ายปะเนี่ย ว่าตัวท้ายแน่เลยว่ะทุกคน ไหนดูดิ ดูก่อนเอ้าไม่ใช่ตัวท้ายเป็นไอ้นั่นนะฮะ โอเคสุ่มต่อเลย ขอแค่อย่าซ้ำอ่ะตัวอะไรก็ได้ขอแค่อย่าซ้ำ โอ้อย่าซ้ำอย่าซ้ำ มาดิ ปึ๊บเฮ้ยสวยเรียบร้อยผมโทนี่โค้ด สวยงามฮะโทนี่โครสสวยสวย สวยมากเลยครับสวยพี่สวย โทนี่โค้ดฮะ เยี่ยมไปเลยอ่ะ เดี๋ยวสุ่ม ว่าจะเปลี่ยนดีวะทุกคน ร้อยสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมเติมเพิ่มนะแต่ว่าแบบนึง แป๊บนึงเออ เอามาอีกแล้วกันสุ่มเลย มามาขอแค่อย่าซ้ำทุกคน อย่าซ้ำเด้อถ้าซ้ำนี่คือโคตรเกลือทุกคน <laughs> อย่า โอ้โหเฮ้ย ว่ะ นั่นไงเรียบร้อย เพ่งเอ้ยทุกคนผมซ้ำอ่ะโอ้อะไรวะ โอ้ยซ้ำเฉยเลย เอ่ออะไรต่อดีวะทุกคนอ่าก็มาดริดแล้วกัน ขอซัวเรสกับเจ้าฟิลิกนะ โอเคเจ้าฟิลิกก็ได้เจ้าซัวเรสก็ได้มามา ขอเจ้าฟิลิกครับผมเน้นไปที่เจ้าฟิลิกครับผมตอนนี้ สเปนเรียบร้อยเฮ้ยโอ้โหไม่น่าใช่ว่ะทุกคนหนาๆวันนี้เอ้าเฮ้ยซัวเรส ซัวเรสเฉยยัดเข้ เฮ้ยดีว่ะยังไม่มีด้วยนะ มีธรรมดามีฟิวเจอร์แล้ว แมนยูต่อเลยละกันเออ ขอแค่ว่า ดีๆอ่ะเออขอตัวดีๆนะครับ มา เฮ้ยเบอร์อย่างงี้แม็กโทแน่เลยว่ะใช่ป่ะ เอ้าเฮ้ยไม่ใช่ วันเดอร์เบกว่าแล้ว โคตรเกลือเลยว่ะทุกคน เกลือเกิน เกินไป เจ้าเฟลิกต้องมาละ ขอหน่อยละกันนะเจ้าเฟลิก อือหือ คลิปนี้ผมน่าจะแบบ อ่า คลิปสุ่มอย่างเดียวนะทุกคน เออ ว่าสุ่มน่าจะนานนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้แล้วกัน เออ พรุ่งนี้เดี๋ยวรีวิว ใครสักคนดี ไม่รู้ โคตรโคตรเกลือทุกคน แบบ โอเค เดี๋ยวผมสุ่มอันนี้ต่อแล้วนะทุกคน เนี่ย สองแสน จี พี นะฮะ โอเค คือแบบ เกินไป เกลือเกินบางทีอ่ะ เออ แล้วสุ่มให้หมดไปแล้วนะคน ปึ๊บ มา มา มาดิ อืม ขอแค่บอล อืม แม่งเอ้ย ขอแค่บอลดำนะทุกคน เออ ไม่เอาบอลทอง ไม่เอาแบบบอลเทาด้วย อืม ขอแค่บอลดำพอละ อืม คีสุ่มต่อเลย สองหมื่นห้าพัน จี พี นะครับ มาดิ ต้องบอลดำแล้ว มา สวยผม บอลดำ น่าจะเป็นจอร์เดียลบ้านะทุกคน เพราะว่าเราก็มีแล้วเนาะ เออ แต่ก็แบบถ้าได้บอลซ้ำเยอะๆเราเอาไปเทรดได้ไงทุกคน เออ มันก็ดีนะ อืม โอเค เดี๋ยวเราค่อยขายนะฮะ ไป ปึ๊บ บอลดำต้องออกแล้ว ไปสเปนนะผมเรียบร้อย มาสเปน บอลดำเยอะ แล้วก็ <clears throat> เรียบร้อยลองเล่ครับผม ดวงดีเกิน สุดยอดครับผม อืม ลองเล่ แบบบอลดำของตัวติดแล้วนะ เออ โทษที โหดเกิน อันนี้ไม่เอาดีกว่า เอานี้แล้วกันนะทุกคน สุ่มต่อเลย สุ่มต่อเลย อืม ปึ๊บ อื้อหือ ไปไหน แบงกิต โอ้โห เรียบร้อย มันดำปะเนี่ย เอ้า เขามานี่เฉยเลยทุกคน เย็ดเค ได้เขามานี่เฉยเลย อะไรครับเนี่ย อย่างเอาอ่ะ เออ แต่ก็มีแล้วเนาะ เอ้ยเฮ้เฮ้เฮ้ต่อครับผม บอลดำต้องออกแล้ว สามตัวติดแล้วนะ มาเลย มาเลย บอลดำมา อุ้ย เฮ้ย เอ็ดเค บอลดำสี่ตัวติดอะทุกคน โหดเกิน โหดเกิน อุ้ย ห้าตัว ห้าตัวติดเลย มาเลยยังไม่มีด้วย โอ้โห ดี ดีเลย ปึ๊บ เอ้า เตตัน โอเคทุกคน แป๊บหนึ่งนะ ไป เอาแล้วครับทุกคนก็เรียบร้อยขายตั้งแต่เรียบร้อยนะแล้วเหลืออีกแปดหมื่นก็น่าจะได้สามครั้งนะเออโอ้โหดูดิกินมัน ผมอยากได้ลามอสนะแต่ว่าผมยังไม่มีลามอสตัวธรรมดานะครับมีแต่ฟิวเจอร์นะเออ แล้วก็น่าจะเป็นเบอร์นาร์โดซินวานะครับที่ยังไม่มี นี่เตยองเอ้ยกดผิด เตยองผมมีแล้วนะเออ นี่ครับผมเบอร์นาร์โดซินวา ไปเลยครับผม ไปเลย let's go ปึ๊บ มาดิ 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 ปึ๊บ อือหือเอ้ยแมนซีแต่ว่าบอลทองอ่ะอาเก้อาเก้อาเก้ อือหือถ้าเบอร์นาร์โดซินวามานี่ very good เลยอ่ะเมื่อกี้เหลืออีกสองรอบผมทุกคน เปิดมาแล้วครับผม เปิด สเปนฮะ โอ้โหบอลทองครับผม ใครวะ มาดริด อ๋อเซนซิโอครับผม โอ้บอลทองสามตัวเลยนะถือว่าโอเคเลย เออเฮ้ยเอาลืมไปไม่ใช่ไอคอน <laughs> โอ้โห นั่นแหละ โอเคครับทุกคน เกลือครับผม โอเคครับทุกคนคลิปก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชม ก็ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคน ครบหนึ่งร้อย sub แจกรหัสนะครับเออ